สวัสดีครับ FC ลุงป้า ทุกคนทุกท่าน อัปเดตล่าสุด วันนี้ก็วันที่ 3 วันจันทร์ วันที่ 5 หมอนัด อดน้ำอดอาหาร 2 ทุ่ม ยันเช้าไม่รู้ไหวไม่ไหว ว่าตื่นเช้ามา 7 โมง 7 โมงครึ่งกว่าๆต้องกินแล้ว หิวมาก กินยาตัวนี้อยู่ ดึกๆยังหิวแล้ว 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ท้องร้องจอกจอกเลย FC เช้าก็วันนี้พี่สาวทำกับข้าวก็ไม่มีอะไรฮะ นี่ครับ กินหมดไปแล้วครับ FC มีต้มกระดูก ต้มจืดกระดูกหมู แล้วก็ไข่เจียว เอ้ย ไข่ดาวสองใบครับ วันนี้กินข้าวกินยาไปแล้วครับ ฝากด้วยนะครับ FC ช่องพรชัยหมูกระทะ ฝากเป็นกำลังใจ พูดมากก็เหนื่อยแล้วครับ อันนี้แดดก็เริ่มออกแล้วครับ <coughs> ตอนกลางวันยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย <coughs> ที่ 5 ก็หมอนัดตรวจตับ ตรวจเบาหวาน <coughs> โอ้ย อะไรมันกันนักกันหนาก็ไม่รู้ แค่นี้ก็แย่แล้ว <coughs> โอ้ กว่าจะฟื้น ปี 68 นี่ฟื้นว่าไม่รู้นะ ฝากด้วยนะครับ FC คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะ ไม่มีอะไรมาก ร่างกายก็ดีขึ้น เหนื่อย เหนื่อยก็ยังเหนื่อยอยู่ ไม่กล้าเดินไกล หมอบอกพยายามอย่าให้หัวใจเต้นเร็ว มีสิทธิ์ช็อกน็อกได้นะ ฝาก FC ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ <coughs> มาดูช่องพรชัยหมูกระทะ ไลฟ์ผม ไลฟ์สดผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยครับ เพราะพูดนานไม่ได้ พูดนานแล้วเหนื่อย เหนื่อยมากนะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ ขอ FC ลุงป้าโชคดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย